สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับผึ้ง วันนี้จะมาร้องเพลง2รุม1รับชมรับฟังเลยดีกว่าหนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิน ก็ใครไม่รู้ แอบชู้แฟนฉัน เข้ามาพัวพัน ไม่ได้รับเชิญแฟนฉันร่วมมือ ให้เขาล่วงเกิน ฉันหมดแรงเดิน จำยอมต้องนองจำนน สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน ท้อใจคน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา ถ้าหมดรักฉัน อย่าหัน อย่ามอง ออกไปทั้งสอง ไม่ต้องร่ำลา ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า เหมือนถูกยาชา เวลาถูกสองคน รุม ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเพลงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ